สวัสดีนะทุกคนนี่เรามาอยู่กับช่อง ไอ ดี Family อีกแล้ว แต่วันนี้เราเข้ามาอยู่ในแมปเลย นะ วันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่นแมปหนีระเบิดกันนะ นี่ อันนี้ใครเคยเล่นบ้างไหนบอกหน่อย นี่อันนี้คือคนนะทุกคน แต่เรายังไม่ได้อันนี้ นี่นะทุกคน นี่เราก็ใกล้จะได้เล่นแล้วนะทุกคนนะ มาเราจะได้เล่นแล้วไปเริ่มเลยมาดูกันว่าเราจะ ตุยในเหลือกี่คนสุดท้าย แต่เราว่าเราเน็ตหลุดแน่นอน เพราะเน็ตเรานะทุกคนมัน ไม่ดี <laughs> เน็ตเรามันดูแบบกากากากยังไม่รู้ว่า กากากากเน็ตไก่ นะทุกคน เน็ตคือมันแหลกมาก โอเคก็คือนะทุกคน โอเคก็เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีอีเวนต์ใหม่ให้เก็บลูกอม มันเป็นอีเวนต์ของแมปนี้นะทุกคน ลูกอมเก็บได้แค่ประมาณรอบนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่า เอง โอ้ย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 ระเบิด เย้มันติดกับเบคอน แล้วเรามีมันไปติดกับ ใครไม่รู้ที่สีชมพูอะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อท่าเนี้ยใหม่แหละ คือจริงๆอะเราอะชอบท่านี้อยู่นะ แต่มันตอนวิ่งหนีมันจะแพ้นะทุกคน ใครใช้ท่านี้อะ เราแบบทำเป็นเนียนบอกว่าเราไม่ได้อยู่ เซิร์ฟนี้เราไปเข้าห้องน้ำนะ มันมีใครรู้ไหมเนี่ย โอเค ไม่มีใครแล้วก็กลับมา หยิบลูกเด้ได้ลูกอมห้าสิบอันแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด เมื่อกี้ใครเห็นระเบิดบ้างนะนะทุกคน เมื่อกี้ระเบิดมา โอ้ยว้ายฉัน อุ้ยเมื่อกี้ดีนะระเบิดไม่ติด ตอนนี้เหลือสามสิบสามคนนะทุกคนจากประมาณห้าสิบใช่ไหมไม่รู้ เก็บลูกอม ว้ายไอ้ระเบิดเอ้ย เกือบตุย นะทุกคน โอเค วิดีนะมันไม่ติดอะทุกคน โอ้โอ้เอ้ยโอ้ยระเบิดเลย คำเตือนผู้เข้าเส้น โอ้ยโอ้ยเอาระเบิดมาให้เฉย ทำไมไม่ติด ทำไมตอนนั้นมันไม่ติด คืองงมากเลย แล้วคือฉันคงต้องอยู่ แล้วคือมันไปติดตอนระเบิด กำลังจะระเบิดอะทุกคน คือชั่วร้ายมากอะ ฉันอาจจะดูเหมือนใครๆ ลูกอม เมื่อกี้เรา ไม่ เมื่อกี้ใครได้ลูกอมนะทุกคนเราไม่รู้ เหลือสิบเก้าคนแล้ว จากห้าสิบกว่าคนไหม น่าใช่นะ ห้าสิบสาม ไม่รู้อ่ะ ประมาณสี่สิบหรอ ไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้เก็บลูกอมเลย นี่ไงทุกคน ลูกอม ลูกอม ว้าย อ้าย ตายตอนเหลือสิบหกคนนะทุกคน ตายคนที่ โอ้ย เหลืออีกสิบห้าคนนะทุกคน งั้นบายนะทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้นะ บาย คลิปสั้น